วันนี้มาถวายดอกไม้กับวิกกี้นะคะ ถวายต้นต้นพระศรีมหาโพธิ์กับคุณแม่นะคะ วันนี้ ดีใจไหมคะคุณแม่
ดีใจค่ะ ในชีวิตหนึ่งที่เราได้มากราบ มาถวายดอกไม้นะคะ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกคนนะคะ
ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกทุกคนนะคะ มีดอกไม้นะคะ
เปิดแล้วเปิดแล้วนะคะ เปิดแล้วนะคะ
ตอนนี้พระนะคะกำลังจะมาเปิดแล้วนะคะ เราก็จะเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปถวายนะคะ